เปิดบ้านเอวา ปวรวรรณ ใช้ชีวิตไม่สมเป็นคุณหนูเหมือนคนอื่น นับเป็นอีกหนึ่งสาวที่เพียบพร้อมไปด้วยรูปลักษณ์และทรัพย์สมบัติสำหรับคุณหนูหมื่นล้าน เอวา ปวรวรรณ วีระภุชงค์ แต่เห็นลุคคุณหนูไฮโซแบบนี้ สาวเอวากลับชอบใช้ชีวิตติดดิน สามารถรับประทานอาหารข้างทางได้สบายๆ ส่วนของใช้ก็แสนจะเรียบง่าย ไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์เนม ซึ่งล่าสุดเอวา ปวรวรรณได้ทำคลิปสั้นเปิดตู้เสื้อผ้า แชร์ผ่านทางช่อง YouTube สรรให้แฟนๆ ได้ชมกันหลังจากได้รับเสียงเรียกร้องมานาน โดยพอแฟนๆ เห็นตู้เสื้อผ้าของเอวาก็พากันชื่นชมในความเรียบง่าย ในความเป็นเอวา เพราะตู้เสื้อผ้านั้นไม่ได้แพงหลักล้าน แต่แค่หลักร้อยก็สามารถใช้ได้ โดยเจ้าตัวได้เผยอีกว่า ที่เลือกตู้เสื้อผ้าแบบนี้เพราะเราสามารถเคลื่อนย้ายเคลื่อนไปที่ไหนต่างๆก็ได้ค่ะ เพราะทุกสิ่งที่เอวาเลือกมาใช้ในชีวิต เน้นความสะดวกและสามารถใช้ได้ก็เพียงพอแล้ว และในบ้านเอวามีถึง สิบสาม ชั้น อาศัยอยู่กันถึง ยี่สิบสอง คน ส่วนใหญ่เอวาจะอยู่บนชั้น ห้า เป็นห้องดูทีวีที่อากงเป็นคนออกแบบเองทั้งหมด พร้อมโถงบันไดสุดโอโถง กว้างขวาง อลังการ อีกหนึ่งจุดที่เอวามักจะใช้เป็นประจำก็คือ ห้องนอนตกแต่งด้วยโทนสีชมพู และของตกแต่งสไตล์วินเทจตามที่เอวาชอบนั่นเองค่ะ ก็ได้อัปโหลดคลิปผ่านวิดีโอเพจ Facebook ของเธอที่มีผู้ติดตามมากกว่า ห้าแสน คน